ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยูนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 10 มกราคม 2567 นะคะ แนวทางลาวพัฒนาคืนนี้มาดามยูให้เด่นที่ 6 และ 3 ค่ะ ลาวพัฒนาคืนนี้วิ่งรูด 6 และ 3 นะคะ ชุดตัวเจาะ 60 64 69 30 34 37 แล้วก็เป็นตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นก็คือตัวที่มาดามยูขีดเส้นใต้สีแดงค่ะ ลาวพัฒนาคืนนี้เน้นที่ 69 และ 37 นะคะ ชุด 3 ตัว 1 หาง 163 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ สำหรับเลขกำลังวันประจำวันพุธนี้นะคะ ก็เป็นชุด 2 ตัวค่ะ 98 แล้วก็เป็นชุด 3 ตัว 009 แนวทางโดยมาดามยูนะคะ เป็นเลขเด่นกำลังวันประจำวันพุธที่ 10 มกราคม 2567 ค่ะ ส่วนฉบับนี้จะเป็นผลงานลาวพัฒนางวดที่แล้วนะคะ มาดามยูก็เข้ารูด 7 ค่ะ ผลของลาวพัฒนา 475 และ 44 นะคะ วันนี้ก็มารอลุ้นกันค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ